อ่านี่นะครับเมื่อกี้ที่เราขึ้นไปตกปลามานะครับก็ได้ นี่เป็นปลาพลวงนะครับอ่านี่เออนี่ไม่ใช่ปลาพลวงนี่ปลาสะแงะนี่ปลาพลวงนี่เราได้มาจาก เอ่อน้ำตกเมื่อเช้านี่นะครับ มันก็เริ่มที่จะมีสีแบบไม่ค่อยเป็นธรรมชาติสักเท่าไหร่แล้วตัวนี้รู้สึกว่าจะได้ที่น้ำตกชั้นแรกอ่าแล้วก็จะเป็น ตัวนี้ก็ปลาพลวงนะครับที่ได้ประมาณ นี่ตัวนี้ตัวนี้เพิ่งได้ล่าสุดนะครับสีมันก็เลยยังยังยังสีเป็นสีทองอยู่นะปลาพลวงหรือว่าเป็นเสือโคร่งแห่งสายน้ำนะครับเป็นปลาที่ล่าเหยื่อแล้วก็กินเบ็ดได้แรงมากเลย นี่ก็เป็นไซส์ขนาดพอกินนะครับ นี่ถือว่าค่อนข้างที่จะใช้ได้อยู่นะครับแต่ตัวนี้ค่อนข้างใหญ่ ตัวนี้ใหญ่เลยอ่าตัวนี้เราจะเผาส่วนตัวนี้เดี๋ยวเราจะทำเมนูต้มส้มนะครับสีที่เราเพิ่งได้มานี้มันก็สีออกสีทองตัวนี้ได้เมื่อเช้าต้องรีบทำกินเลยครับเนี่ย อ่ะ นี่ก็ได้ปลาพวงมาประมาณ เจ็ดแปด ตัว แล้วก็ช่างไม้ไปงัดสะแงะกลางวันใครจะเชื่อนะครับว่าช่างไม้จะงัดสะแงะขึ้นมากลางวันนะครับ ในคลิปที่เราเห็นมานะครับเห็นว่าหางมันไวๆก็เลยเอา เหยื่อไส้เดือนนะครับหย่อนที่ปาก ปุ๊บกินโอ้ตกใจมากเลยนะสะแงะกินกลางวันนะครับก็ สะแงะนี่เราไม่ให้ความสำคัญเท่าไหร่นะครับเพราะว่าได้มาเยอะแล้วเหมือนกันแต่ว่ามันมันพิเศษก็คือมันกินกลางวัน เดี๋ยวเราจะไปทำเมนูเลยนะครับเพราะว่าหลายๆคลิปเนี่ยเอ่อผมล่ามาผมหามาแต่เขาไม่รู้ว่าเราไปทำกินที่ไหนวันนี้ก็เอามา กินที่คลองหลังบ้านกันเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่ารสชาติเอ้ยรสชาติมันมันคนดูคงจะไม่รู้นะครับแต่ดูสีสันรสชาติเดี๋ยวผมจะเป็นคนบอกเองนะครับวันนี้คนที่จะเป็นเชฟก็คือเชฟไมค์ของเรานั่นเองนะครับไปลุยกันเลยครับ ก็เราก็แบ่งหน้าที่กันแล้วนะครับก็คือผมจะเป็นคนก่อไฟส่วนช่างไม้ก็จะไป ชำแหละปลา นะครับแล้วก็เป็นคนทำอาหารให้เรา ได้กินได้รับประทานกันมื้อนี้นะครับก็เมนูวันนี้ก็คือ ต้มส้ม ปลาพลวงนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับแล้วหน้าตาของอาหารเป็นยังไงนะครับ นี่ก็คือวัตถุดิบนะมันจะมี
ใช่
ใบมะกรูด มะนาว หัวหอม
พริกสดพริกแห้ง
พริกสดพริกแห้ง
ใช่
ขมิ้นแล้วก็ตะไคร้นะครับแล้วก็ใส่ทั้งหมดลงไปปรุงรส แล้วก็ปรุงรสด้วย เกลือ
ไม่บอก
<laughs> ไม่บอกอ่ะทำไมอ่ะเหตุผลที่ช่างไม้ไม่บอกคืออะไร ขอให้เขามาเป็นสปอนเซอร์ก่อนใช่ไหม
ใช่
อ่าถ้ามาเป็นสปอนเซอร์นี่บอกเลยใช่ไหมว่าคืออะไร
มาชิมกับเรา
เอ๊เดี๋ยวโอ้โหตรงนี้ไฟแรงมากแล้วอีเห็นไหมผมบอกแล้วไฟผมอะได้ผล อ่ะนะครับส่วนเจ้าสองตัวนี้นะครับผมจะเผาเผาเกลือนะครับก็คือ อ่าตัวเขาก็จะตัวใหญ่นะครับเราอยากได้แบบ รสชาติแบบเอ่อ original digital นะครับ original นะครับก็ เผาเกลือเลยดีกว่านะครับเผาทั้งเกล็ดนะครับเพราะเกล็ดของเขาสามารถที่เอาไปรับประทานได้นะครับก็เหมือนกับกระดูกอ่อนนะครับกรุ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 บนะครับนี่ เดี๋ยวคลุกเกลือสักนิดนึงก็ได้รสชาติของเอ่อ original digital นะครับ อะไรวะ original digital เอ่อฟังมาจากไมเมสวนนะครับ original digital นะครับ ปลานี้ก็ทำแบบ smoky เออหอมกลิ่นไฟ คลุ้ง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 เลยดีเลย แต่เมื่อกี้คลุ้งคลุ้งเลย
เดือดแล้ว
เชฟไหมครับ
มันมันต้องได้รสชาติเนื้อปลากับ ไอ้เนี่ยเครื่องเครื่องข้างในเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม เราต้องตักให้ดูเอา
อืม
ว่ามันเนี่ย เห็นไหม
มันเป็นยังไงครับ
ต้องให้รสชาติเนื้อปลากับแกงกับไอ้พริกแห้งสักนิด อืม อยากให้มาลอง
อยากให้มาลอง <laughs> โอเคเดี๋ยวก็เอาใส่จานเลยครับ อ่ะใส่จานเลย
บีบมะนาว
บีบมะนาวต้องท่านี้ด้วยเหรอ
ต้องท่านี้เลยพี่เขาสอนมาพี่ผม
เดี๋ยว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 บีบมะนาวเพื่อเพิ่มรสจี๊ดจ๊าด
อื้อหือ
ไม่ได้เฟรมหน้าไม่ต้องทำ action ขนาดนั้นก็ได้เฟรมแต่อาหารอย่างเดียว
ไม่ได้พี่ผมสอนมางี้ acting มันต้องถึง
อ่าอีกทีอ่า
มันต้องแบบถึงอ่ะ
นี่ ไอ้ โอเค มาเลยเรามากินกันครับ
ไม่ใช่ทำไมนะแสบมือนี่เป็นแผล
โอเคคราวนี้เราก็มาลองกันนะครับฝีมือของ เชฟไม้นะจะผ่านไม่ผ่านสำหรับปลาพลวง ส้มต้มส้มปลาพลวงแล้วก็ ปลาพลวงเผานี่ครับ เผาสองตัว พอได้กินสองคนนะครับ ผมก็จะลองไข่ปลาก่อนนะครับ <laughs> อันดับแรกครับของที่ เอ่อรู้สึกว่าจะ หากินยาก ไม่มีกลิ่นคาวเลยอ่ะ ขนาดเป็นปลาน้ำจืดนะ ไข่นี่มันเด้งปากเลย รสชาติที่ จัดจ้านมีพริกมีอะไรด้วยมันต้องกินพริกเข้าไปด้วยครับอืม โอ้โห ขึ้นจมูก อืมลองเนื้อดูบ้างครับเนื้อเนื้อเนื้อ นี่ไข่อันนี้เดี๋ยวไว้ให้ เชฟไม้นะครับ รู้สึกว่าจะมีไข่แบบสองตับอยู่นะ ลองชิมตัวใหญ่ อืม นี่มาดูใกล้ๆเลย แต่มียังมีก้างนะครับเขาเรียกว่าก้างตัว Y นะครับ ก้างตัว Y นะครับไม่ใช่ วาย เอ็ม ซี เอ นะครับ <laughs> ก้างตัว Y เราต้องเอาออกก่อนเป็นก้างในเนื้อนะครับ เนื้อหวาน นุ่ม อร่อย มัน เหงื่อแตกพอเคี้ยวพริกไป ทีนี้ผมจะกินทั้งเกล็ดเลยนะครับแล้วก็ใส่น้ำไปด้วย อ่า นี่นะครับ ผมจะกินทั้งเกล็ดเลยครับเพราะปลาพลวงเนี่ยสามารถกินใช้เกล็ดเออกินเกล็ดได้ด้วยนะครับเกล็ดเขาก็เหมือนกับ กระดูกอ่อนนะครับแล้วเกล็ดของปลาพลวงเนี่ยมันจะไม่มีก้างนะ <laughs> ที่สำคัญนะครับก็ลองดูนะครับ อืมอืมเกล็ดมันเคี้ยวกรุบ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 เอง กินได้ทั้งเกล็ดนะครับเป็นปลาที่ กินได้ทั้งเกล็ดด้วยครับ โอเคเอาอีกครับมันครับอร่อยครับ อร่อยมากเลยเป็นปลาที่สดมันได้มาจากธรรมชาติวันนี้ เนี่ย ฮะ อืมรดน้ำด้วย อ่าจิตจัด อ่ะวันนี้ก็ เช้านี้ก็เป็น ปลาพลวง เผานะครับ ซึ่งโรยด้วย รสดีไปนิดนึงรสดี กินเกล็ดมันก่อนนะครับ หอมสโมกกี้มากเลย อืม ปรุงกินแล้วเกล็ด หอมกลิ่น original หอมกลิ่นปลาเผานะครับ อือหือ เดี๋ยวดู ก้างมีเยอะนิดนึง ครับ เราไม่มีน้ำจิ้มก็เอาน้ำจิ้ม ต้มส้มนี่เลย ยืนยันว่า ร่อย แกงส้ม ไปนะต้มส้มปลาพลวงอ่าต้มส้มปลาพลวงร่อยครับสุดยอดเยี่ยมมามามากินกัน ไข่ปลาที่พี่ทิ้งไว้ให้ ขอซูมไข่ปลาหน่อยดิ
ดูมันเป็นเม็ดๆเลยนะ
อืมอืม
ไอ้ใครอยากกินบ้างเนี่ย
เป็นไง ฝีมือตัวเองเป็นไงสุดยอดเลย เหมาะกับแบบทำกับข้าวมื้อเย็น
ไข่ปลากับน้ำนี่มัน มันเข้ากันแบบ
แบบ แบบอะไรแบบลงตัวเลยใช่ไหมอืม
ธรรมชาติมาก
เหมือนกับเอ่ออะไรนะกิ่งทองใบหยกเลยใช่ไหม <laughs> เกี่ยวไหมเออเกี่ยวกันไหม โอเค
เดี๋ยวลองเนื้อปลามั้ง ตัวไหน พี่โจว่ากินได้ทั้งเกล็ดเหรอ
อืมกินทั้งเกล็ดเดียวอร่อย
ลองชิมมั่งผมก็ไม่เคยกินทั้งเกล็ดนะเนี่ย
เคยแต่กินทั้งขนใช่ไหม <laughs> เคยแต่กินทั้งขน
มันหวานมากเลยเนื้อ
เออเนื้อมันหวานไงปลาสดไง
เนื้อหวานแล้วนุ่ม แต่มันจะมีก้างในเนื้อนะ
อ่าก็เรียกก้างตัววาย
ใช่
อืมก้างตัววายแต่ว่าไม่เป็นไรเคี้ยวละเอียด
ใช่ สดน้ำหน่อย
โอ้ย
โอเค
เฮ้ยไปเลย สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ขอเอ่อลาทุกคนไว้เพียงแค่นี้นะครับวันนี้งานหนักมากเราขึ้นไปปีนน้ำตกมาไป adventure แบบถึงลูกถึงคนกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ไป มีเบ็ดคันละห้าบาท เฮ้ยไม่น่าจะถึงห้าบาทเพราะว่าเอามาของเขามาเลยนะครับตอนนี้ว่างงานนะครับตกงานก็เลยมาเดินป่านะครับเพื่อสะสมประสบการณ์ของตัวเองไปเรื่อยๆนะครับจริงๆแล้วผมมาเป็นไกด์เดินป่านะพานักท่องเที่ยวเดินป่าช่วงนี้ก็คือโควิด พอมีโควิดปุ๊บ งานไม่มีเราก็ เอาชีวิตเราเนี่ยเพื่อไปอยู่กับธรรมชาตินะครับก็เอาแค่มา พอกินนะครับไม่ได้เผาผลาญอะไรธรรมชาติมากเลย ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เป็น คลิปวิดีโอ ยาวๆเริ่มจะเหนื่อยแล้ววันนี้สำหรับวันนี้ก็ได้ไปหาปลาพลวง ไปเที่ยวธรรมชาติที่มีความเอ่อความสมบูรณ์ของธรรมชาติจริงๆ ก็มีเพื่อนไปวันนี้ก็เลยลุยบู๊หน่อยนะครับก็มีเชฟไม้อ่าหลังจากที่เรากลับมาจาก อ่าไปหาวัตถุดิบมาแล้วก็เชฟไม้ก็เป็นคนปรุงอาหารให้ผมในมื้อนี้ก็ รู้สึกว่าอิ่มท้องนะครับ ตอนนี้เรายังกินไม่หมดแต่หลังจากปิดกองแล้วเราปิดกล้องแล้วเราจะกินกันแบบ ให้หมดเลยนะครับไม่เผื่อชาวบ้านชาวช่องเขาเลยครับแล้วก็ ถ้าชอบคลิปของผมนะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ๊งให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมไปติดตาม เชฟไม้นะครับที่เพจเชฟไม้สตูดิโอนะครับเชฟไม้เป็นช่างสักอันดับที่สองของประเทศไทยสองปีซ้อนที่หัวหินเลยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้สวัสดีครับบ๊ายบาย